บทที่สามร้อยหกสิบเก้าความร่วมมือของศาสตร์ทั้งห้า ลูกปัดที่แต่เดิมพุ่งเข้าหาฮัวอีเฮ่าจู่ๆก็เปิดออกและบินไปรอบๆร่างของวิญญาณแปดวงแหวน ไม่เพียงแต่จะไม่ทำร้ายเขาเท่านั้นแต่ยังวงเวียนอยู่ตรงหน้าเขาและสกัดกั้นการโจมตีของคมอีกเก้าวงทีมมีด การควบคุมของไฟเทียนหลัวนั้นยอดเยี่ยมมาก ช่างเป็นคนเจ้าเล่ห์จริงๆใบหน้าของหวังอี้เหิงมืดลงเขาไม่ได้ไปช่วยเหลือปรมาจารย์วิญญาณระดับเจ็ดที่ล้มลง เพราะเมื่อเวลาผ่านไปคนเหล่านั้นได้ตื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและพยายามควบคุมร่างกายของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะดูเขินอายมากแต่พวกเขาก็ไม่มีอันตรายมากเกินไปการจับคนคนนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ภายใต้การควบคุมของหวังอี้เหิงอุกกาบาตเพลิงสามร้อยหกสิบห้าดวงกลายเป็นลูกไฟ และไล่ตามหัวอีเฮ่าลูกไฟเหล่านี้ไม่ใช่การโจมตีแบบมองไม่เห็นแต่ดูเหมือนเป็นตาข่ายเปิดขนาดใหญ่ ล้อมรอบพวกมันหวังอี้เหิงเองก็กางร่างของเขาและไล่ออกไปด้วยความเร็วเต็มพิกัด ในขณะที่หัวอีเฮ่ากำลังหลบหนีเขาไม่ลืมที่จะนำอุปกรณ์นำทางวิญญาณควบคุมระยะไกลพิเศษของเขาออกมา และจุดชนวนอุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูงพิเศษที่เขานำออกไปไม่ทันเวลา มีการระเบิดจากด้านหลังหวังอี้เฮงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยไม่ต้องมองและทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็ดูดุร้าย เขารู้โดยไม่ต้องถามว่าผู้นำทางวิญญาณตรวจจับในระดับความสูงพิเศษที่สูญเสียการติดต่ออาจจะไม่ได้ผลดีใดๆไอ้เวรไอ้สารเลวนี้ฉันจะฆ่าเขา ความเร็วของไฟเทียนหลัวนั้นเร็วเกินไปแม้ว่าหัวอีเฮ่าจะพยายามอย่างดีที่สุดแต่เขาก็ยังถูกตามทัน อากาศร้อนยังคงเข้ามาใกล้ แต่อุณหภูมิมีผลกระทบต่อหัวอีเฮ่าเพียงเล็กน้อย ด้วยการปกป้องร่างกายของราชาน้ำแข็งและการปกป้องชุดเกราะส่วนตัวของเขา สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือการเร่งความเร็วเร่งความเร็วและเร่งความเร็วต่อไป เทือกเขาหมิงโตอยู่ใกล้กับสถานีกลุ่มกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรชิงหลัวมาก ตราบใดที่เรายืนหยัดต่อไปสักระยะก็จะไม่มีปัญหา รับไปหวังอี้เหิงตะโกนเสียงดังและทันใดนั้นไฟเทียนหลัวก็เปิดออก จากนั้นเร่งความเร็วและปิดลงทันทีด้วยเหตุนี้เขาจึงใช้พลังวิญญาณไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ร่างที่บินได้ของหัวอีเฮ่าก็เร่งความเร็วขึ้น ราวกับว่าเขากลายเป็นลำแสง ตัดผ่านท้องฟ้าและปรากฏตัวในระยะไกล มันยังเร่งความเร็วได้ซึ่งเป็นไปไม่ได้ความเร็วเมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าอยู่ในระดับเก้าวงแหวน แต่พลังวิญญาณที่ผันผวนในร่างกายของชายคนนั้นๆไม่ใช่ความเร็วของระดับเก้าวงแหวนอย่างชัดเจน อีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในสายตาของหวังอี้เหิงและหันหลังกลับและวิ่งหนีไปพร้อมกับคนก่อนหน้า ใช่แล้วเป็นสวีซานสือที่ตอบสนองต่อคำขอของหัวอีเฮ่า จริงๆแล้วสวีซานสือรออยู่ไม่ไกลจากหัวอีเฮ่าโดยใช้จิตวิญญาณของหัวอีเฮ่าเพื่อตรวจจับ และแบ่งปันข้อมูลที่เชื่อมต่อกันด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่หัวอีเฮ่าจะได้รับการช่วยเหลือในช่วงเวลาวิกฤต ระยะทางที่กระทันหันนี้ทำให้ความพยายามของหวังอี้เหิงไร้ประโยชน์ ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากพลังวิญญาณที่ส่งออกไปมากเกินไป เขาจึงหยุดชั่วคราวในอากาศก่อนที่เขาจะสามารถไล่ตามต่อไปได้ เมื่อหวังอี้เหิงเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้งจู่ๆเขาก็รู้สึกเจ็บปวดบนใบหน้าและเบนสายตาไปด้านข้างโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรเลยสิ่งเดียวที่เขาเห็นคือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะมีงูพิษซ่อนอยู่ในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด หวังอี้เหิงไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เป็นใครในความมืดและเขาก็กังวลเกี่ยวกับการกระทำของอาณาจักรชิงหลัวด้วย ท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายก็อยู่ใกล้เกินไปมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาเช่นกัน หากมีระดับเก้าวงแหวนหลายคนซุ่มโจมตีเขากลางอากาศ แม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากอาณาจักรสุริยันจันทราแต่ภารกิจของพวกเขาในเทือกเขาหมิงโตคือการป้องกัน หากพวกเขาโจมตีพวกเขายังไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอ ในที่สุดความตั้งใจของดาบก็ปรากฏขึ้นในขณะนั้นหวังอี้เหิงรู้สึกราวกับว่าค่ำคืนนั้นถูกเปิดออกจริงๆความตั้งใจของดาบนั้นเหนียวแน่นและทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะดับลง ในความรกร้างนี้ยังมีอารมณ์แปรปรวนอย่างอธิบายไม่ได้เข้มข้นและต่อเนื่องลึกซึ้งและชัดเจน นี่คืออะไร ในฐานะปรมาจารย์แห่งวิญญาณและผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณ หวังอี้เหิงไม่เคยรู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังดังกล่าวมาก่อนราวกับว่ามันไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่แรก แสงสีดำกวาดไปทั่วทันทีและหวังอี้เหิงต้องใช้ท้องฟ้าเพลิงของเขาเองเพื่อปิดกั้นท้องฟ้า ที่ลุกเป็นไฟหลายสิบแห่งก็กลายเป็นสีดำสนิท หลังจากนั้นทันที แสงสีทองสุกใสก็สว่างขึ้นในท้องฟ้ายามค่ำคืนและความตั้งใจของดาบก็เพิ่มสูงขึ้นในทันที แสงดาบนี้เจาะท้องฟ้าและหายไปในพริบตาและแสงดาบก็บินไปในระยะไกล เขาตามทันหัวอีห้าวและสวีสารสื่อที่อยู่ข้างหน้าและถึงกับอุ้มพวกเขาขึ้นเพื่อหลบหนีอย่างรวดเร็ว หวังอี้เหิงไม่กล้าไล่ตามเขาตั้งแต่วินาทีแรกหลังจากที่เจตนาดาบที่เปลี่ยนจากความมืดไปสู่แสงสว่างผ่านไป รังสีท้องฟ้าจำนวนนับสิบของเขาที่ถูกโจมตียังคงปะทุด้วยการระเบิดที่รุนแรง แม้ว่าจะไม่แตกแต่ก็มีรอยแตกขนาดใหญ่อยู่ทั่ว คุณต้องรู้ว่ามันยากมากที่จะปรับแต่งเพลิงเหล่านี้แม้ว่าเขาจะชนะตามปริมาณ แต่แต่ละคนก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากหากหนึ่งในนั้นพังเขาจะทุกข์อย่างยิ่ง ไม่สิผู้ชายคนนั้นเมื่อกี้ หลังจากความสับสนชั่วระยะเวลาหนึ่งหวังอี้เหิงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เจตนาดาบแบบนั้นทำให้เขาหวาดกลัว แต่เห็นได้ชัดว่าพลังในการขับเคลื่อนเจตนาดาบนั้นยังไม่เพียงพออย่างน้อยก็ไม่สามารถคุกคามเขาได้ หลอก หวังอี้เหิงตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติในทันทีและไฟเทียนหลัวก็ยิงออกไปอีกครั้ง เขาไล่ตามไปในทิศทางของฮัวอีห้าวและสวีซานสือเขากำลังจะบ้าไปแล้วณจุดนี้เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่พวกเขาสามารถหลอกวิศวกรวิญญาณระดับเก้าเช่นพวกเขาได้ เขาไม่เพียงแต่ทำลายการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษจำนวนมากเท่านั้น แต่เขายังสร้างความเสียหายให้กับไฟของเขาเองอีกด้วยพวกเขาทั้งหมดสมควรตาย ครั้งนี้หวังอี้เหิงใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาในการยิงของไฟเทียนหลัว ในเวลาเดียวกันเขาก็กลายเป็นวัวตัวยักษ์กลางอากาศและความเร็วในการบินของเขาก็เพิ่มขึ้นทันที ครั้งนี้เขาไม่ได้พึ่งพาพลังของอุปกรณ์วิญญาณที่บินได้ แต่เผาผลาญพลังวิญญาณอันทรงพลังของระดับเก้าสิบของเขาจนหมด เขารู้ว่าเขามีโอกาสโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหากคนเหล่านี้ไม่สามารถถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ในเวลานี้ พวกเขาจะออกไปนอกขอบเขตการป้องกันของเทือกเขาหมิงโตของพวกเขาเอง ในเวลานั้นพวกเขาอาจกลายเป็นเหยื่อของคู่ต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงระเบิดโดยไม่ต้องจองล่วงหน้า ในระยะไกลมีร่างหลายร่างลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มีทั้งหมดห้าคนเรียงกันอยู่บนอากาศทุกคนเปล่งแสงสีที่แตกต่างกัน ทั้งห้าคนเป็นผู้หญิงทั้งหมด ตัวที่แขวนอยู่ตรงกลางก็ส่งเสียงคำรามของมังกรดังสนั่น ปีกมังกรขนาดใหญ่คู่หนึ่งกางออกด้วยเสียงคำรามอันดังของมังกรวงแหวนวิญญาณเจ็ดหรือสองวงส่องแสงพร้อมกัน ผีเสื้อศักดิ์สิทธิ์มังกรสดใสไม่ใช่ใครอื่นนอกจากถังอูถง แม้ว่าจะเรียกว่าเทพมังกรผีเสื้อแต่อวตารวิญญาณการต่อสู้ที่เธอปล่อยออกมานั้นมีรูปร่างของมังกรโดยสมบูรณ์ มีเพียงขอบปีกมังกรเท่านั้นที่มีส่วนโค้งของปีกผีเสื้อ ออร่าที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเธอไม่เพียงแต่สูงส่งเท่านั้นแต่ยังมีความรู้สึกที่มองข้ามสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอีกด้วย เทพมังกรเต้นรำทักษะวิญญาณที่หก แสงและเงารูปมังกรขนาดใหญ่ถูกปล่อยออกมาจากร่างของผีเสื้อศักดิ์สิทธิ์มังกรสดใสของเธอ และในทันใดนั้นมันก็กลายเป็นมังกรยักษ์ย้ายยาวร้อยเมตรมุ่งหน้าตรงไปยังไฟเทียนหลัวเพื่อพบกับมัน เขาไม่ใช่คนเดียวที่ลงมือที่เหลือก็ปล่อยทักษะจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาออกมาเช่นกัน ในหมู่พวกเขาด้านหลังเจียงหนานหนานมีงูหลามยักษ์ย้ายสีชมพูโผล่ออกมาและขดตัวอยู่รอบตัวเธอ เจียงหนานหนานเองก็กลายเป็นกระแสแสงสีขาวในอากาศและรีบวิ่งตามเทพมังกร ในกลางอากาศ แสงสีขาวที่เธอจุติขึ้นมา ดูเหมือนจะกลายเป็นเสื้อคลุมของผีเสื้อศักดิ์สิทธิ์มังกรสดใสและจริงๆแล้วมันก็รวมเข้าด้วยกัน ไฟเทียนหลัวที่โจมตีด้านหน้าปะทะกับงูของเจียงหนานหนาน และถูกเด้งออกไปด้วยพลังที่ยืดหยุ่นทีละคน ไม่ได้ใช้พลังแห่งเปลวไฟของเขาเองดูเหมือนพวกเขาทั้งหมดจะถูกโดดเดี่ยว เทพมังกรผีเสื้อระเบิดออกมาด้วยแสงสีม่วงพราวและแนวท้องฟ้าเพลิงขนาดใหญ่ก็ถูกปิดกั้น ถังอูถงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเธอให้ทุกคนเห็นด้วยการกระทำของเธอ คุณรู้ไหมว่าแม้แต่ฮัวอีเฮาก็ไม่เคยเผชิญหน้ากับเขาแบบตรงหน้ามาก่อน เธอเทียบเท่ากับการปิดกั้นวิศวกรวิญญาณระดับเก้า แม้จะยืนหยัดได้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆคุณก็ภูมิใจมากพอ ใบหน้าที่สวยงามของเย่กูอี้เคร่งขรึมมือของเธอประสานกันเหนือศีรษะดาบศักดิ์สิทธิ์ปล่อยแสงอันแรงกล้า ปีกนางฟ้าสี่ปีกกางออกด้านหลังเธอและพลังแสงมหาศาลก็ควบแน่น ทันใดนั้นร่างที่บอบบางของเธอก็บินไปข้างหน้าและร่างของหนานชิวชิวก็แวบวับและหายไปข้างหลังเธอ ช่วงเวลาต่อมาเย่กูอี้ก็แซงหน้าถังอูถงและบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงกลายเป็นสายรุ้งที่ทำให้ท้องฟ้าแตกสลาย และตรงไปที่ร่างของหวังอี้เหิง หวังอี้เหิงโบกมือขวาของเขาและเทียนลั่วเพลิงมากกว่าหนึ่งโหลก็ขวางไว้ แสงดาบของดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสะท้อนออกไปแต่แสงของไฟแห่งสวรรค์ก็จางลงอย่างเห็นได้ชัด หวังอี้เหิงเศร้ามากเหตุใดปรมาจารย์วิญญาณอายุน้อยเหล่านี้จึงมีพลังในการโจมตีมาก ก่อนที่เขาจะสามารถจบอาการซึมเศร้าได้ เบื้องหลังแสงแฟลชจากดาบศักดิ์สิทธิ์แสงสีชมพูก็พันรอบลูกปัดหลายสิบของเขา ฉากที่ทำให้หวังอี้เหิงประหลาดใจปรากฏขึ้นเปลวไฟบนลูกปัดเทียนหลัวของเขาจางลงทันที และพลังระเบิดก็หายไปจากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้นและไม่สามารถแม้แต่จะติดต่อกับมันได้เกิดอะไรขึ้น กลุ่มควันลอยไปทั่วดึงเย่กูอี้และหนานชิวชิวกลับขึ้นไปในอากาศ เจียงหนานหนานก็หันหลังกลับและถอยกลับไปหาถังอูถง พลังของเทพมังกรผีเสื้อสิ้นสุดลงแล้วและในที่สุดไฟเทียนหลัวก็ทำลายแสงและเงารูปมังกรในที่สุด ในแง่ของการฝึกฝนคนแปดคนแต่ละคนนั้นแย่กว่าหวังอี้เหิงมาก แต่ไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาล้วนเป็นผู้ภาคภูมิใจในสวรรค์หลังจากตอบสนองอย่างต่อเนื่อง คนทั้งแปดก็รวมตัวกันและการรุกของหญิงทั้งห้าก็เหมือนคลื่น และพวกเขาก็ปิดกั้นหวังอี้เหิงจริงๆเราไม่สามารถอนุรักษ์นิยมได้อีกต่อไปเมื่อเห็นว่าคนสามคนที่หลบหนีก่อนหน้านี้ได้ตั้งหลักแล้ว และแปดคนที่เผชิญหน้ากับเขาไม่หยุดหนีออกไปไกลๆหวังอี้เหิงก็ตกตะลึง เขาพบว่าตอนนี้เขาอยู่นอกเหนือขอบเขตการคุ้มครองของไกวิญญาณโจมตีระยะไกลบนเทือกเขาหมิงโต กล่าวอีกในหนึ่งเขาจะไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆในที่นี้ เหตุผลหลักว่าทำไมฮัวอีเฮ่าไม่ถูกโจมตีโดยไกวิญญาณโจมตีระยะไกล ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งบนเทือกเขาหมิงโตระหว่างการหลบหนีครั้งก่อนก็คือเขาหามันไม่เจอ แล้วระดับ เก้าสิบและแปดต่อหนึ่งฮัวอีเฮ่าไม่กลัวเลย ในระยะไกลแสงและเงาสีน้ำเงินเข้มกำลังบินมาทางด้านนี้อย่างรวดเร็ว และสมาชิกของทีมดาบคมกริบของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณปีศาจก็ได้รับการจัดระเบียบใหม่ อย่างไรก็ตามทั้งหวังอี้เหิงและที่ปรึกษาวิญญาณของทีมมีดคมคมเหล่านี้ต้องพิจารณาสิ่งหนึ่ง นั่นคือตำแหน่งปัจจุบันซึ่งอยู่ใกล้กับค่ายอาณาจักรชิงหลัวมากกว่าเทือกเขาหมิงโต กล่าวอีกในหนึ่งกำลังเสริมจากอาณาจักรชิงหลัวอาจปรากฏขึ้นเมื่อใดก็ได้และอาจมีการซุ่มโจมตีด้วยซ้ำหวังอี้เหิงขว้างลูกบอลแสงสีฟ้าขึ้นไปในอากาศ และระเบิดเป็นลูกบอลแสงสีฟ้าที่ดูเหมือนลูกตา ทีมมีดคมซึ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วในระยะไกลเห็นแสงสีฟ้านี้จึงหยุดอย่างรวดเร็ว จากนั้นหันหลังกลับและมุ่งหน้ากลับไปยังเทือกเขาหมิงโต วิ่งหนีเหรอเมื่อเห็นทีมมีดคมคมออกไปฮัวอีเฮ่าไม่เพียงแต่ไม่ผ่อนคลายแต่อารมณ์ของเขาก็เริ่มตึงเครียดในทันที การแบ่งปันการตรวจจับจิตก็ครอบคลุมคู่หูของเขาทั้งหมดทันที ในเวลาเดียวกันเขาก็ลอยไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและไปถึงด้านหน้าของคู่หูของเขา สวีซานสือติดตามเขาอย่างใกล้ชิดภายใต้คำสั่งของฮัวอีเฮ่าคนอื่นๆก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในเวลานี้ใบหน้าของหวังอี้เหิงดูเคร่งขรึมและท้องฟ้าที่ลุกเป็นไฟก็หมุนรอบตัวของเขา จัดเรียงเป็นสามมิติกลายร่างเป็นวัวตัวยักษ์ย้ายและเปลวไฟที่ลุกโชนก็ลุกโชนอย่างบ้าคลั่ง สะท้อนท้องฟ้าโดยรอบด้วยไฟที่ลุกโชน คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกต่อไปไม่เช่นนั้นคุณอาจไม่สามารถกลับมาได้ หวังอี้เหิงตัดสินใจว่านี่จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขา ไม่ว่าเขาจะสามารถฆ่าคนเหล่านี้ต่อหน้าเขาได้ก็ตามเขาจะไม่หยุดและกลับไปที่เทือกเขาหมิงโตทันที ในระยะไกล ในทิศทางของค่ายทหารอาณาจักรชิงหลัวแสงและเงาเจ็ดหรือแปดได้พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว เห็นได้จากความเร็วและแสงว่าคนเหล่านี้มีพลังมหาศาล หมัดเดียวเท่านั้นที่มีพลัง ในบรรดาวงแหวนวิญญาณทั้งเก้าที่ผุดขึ้นมาจากร่างของหวังอี้เหิงนั้น แหวนวิญญาณสีดำอันที่เจ็ดก็ส่องสว่างอย่างสดใส ในช่วงเวลาต่อมาตัวเขาเองได้กลายร่างเป็นวัวบ้าและแหวนสวรรค์เพลิงก็ติดอยู่กับเขา ทำให้เขาทั้งหมดร่างกายมันดูเหมือนวัวยักษ์ย้ายที่มีความยาวมากกว่าสามสิบเมตร และมันรีบไปหาคนทั้งแปดในทันที ทางฝั่งสถาบันสื่อไหลเคอร์บุคคลแรกที่ลงมือคือเย่กูอี้ แหวนวิญญาณที่ห้าและหกสว่างขึ้นในเวลาเดียวกันและปีกแสงทั้งสี่ที่อยู่ด้านหลังเธอก็ส่องสว่างอย่างสดใส ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเธอจะกลายเป็นนางฟ้าจริงๆด้วยร่างกายที่บอบบางของเธอลอยอยู่ในอากาศ ด้วยจังหวะที่สง่างามดาบศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่กลายเป็นแสงอันแรงกล้า และมันถูกปล่อยออกมาทันทีฟันวัวยักษ์ย้ายที่บินไปในระยะไกล ทักษะวิญญาณที่ห้าดาบศักดิ์สิทธิ์และทักษะวิญญาณที่หกการเต้นรำเทวดา คนที่ลงมือเกือบจะในเวลาเดียวกันกับเธอคือหนานชิวชิว และหญิงทั้งสองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้ว แหวนวิญญาณที่ห้าและหกของหนานชิวชิวก็สว่างขึ้นเช่นกัน ดาบยาวสีชมพูทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและแนบไปกับดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เมื่อเทียบกับดาบศักดิ์สิทธิ์มันไม่สะดุดตานัก อย่างไรก็ตามเมื่อมันหลุดพ้นการควบคุมของหนานชิวชิวแสงสีชมพูก็กลายเป็นดาบยาวทันที เปรียบเสมือนคริสตัลสีชมพูภายใต้แสงสีทองของดาบศักดิ์สิทธิ์มันปล่อยแสงสีชมพูหมอกอันสวยงามออกมา หนานชิวชิวประสานมือของเธอไว้ข้างหน้าร่างกายของเธอและค่อยๆผลักพวกเขาออกไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึม คริสตัลสีชมพูขนาดเท่าเล็บมือก็บินออกมาอย่างเงียบๆทันทีที่มันบินออกไป ออร่าทั้งหมดของหนานชิวชิวก็ดูเหมือนจะสลัวลงมาก ทักษะวิญญาณที่ห้าคือดาบทำลายล้างและทักษะวิญญาณที่หกคือดาวแห่งการทำลายล้าง แสงดาบทั้งสองผสานเป็นหนึ่งเดียวและตกลงไปที่ไฟเทียนหลัวทันที คัง ดาบศักดิ์สิทธิ์แตกสลายในทันที กลายเป็นแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนและสลายตัวตามมาด้วยดาบสีแดง แต่ในที่สุดพลังที่รวมกันของดาบทั้งสองก็ทำให้เปลวไฟที่ลุกโชนอ่อนลงเล็กน้อยในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานดาวทำลายล้างก็มาถึง คุณลักษณะการทำลายล้างแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันทรงพลังในเวลานี้ ทันทีที่ดาวทำลายล้างซึ่งดูเหมือนจะมีขนาดเพียงเล็บมือถูกปนเปื้อนด้วยเปลวไฟ แสงสีชมพูก็ระเบิดออกมาและประทับโดยตรงบนหน้าผากของวัวเหมือนมีคริสตัลอยู่บนหน้าผาก แสงสีชมพูยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและขนาดของดาวทำลายล้างก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน และในกระบวนการเพิ่มขึ้นมันต้องอาศัยการดูดซับเปลวไฟของวัวไฟเทียนหลัวที่ลุกโชน เปลวไฟที่ลุกโชนเช่นนี้ไม่มีผลกระทบอย่างมากต่อพลังแห่งการทำลายล้าง นี่คือหวังอี้เหิงก็ตกใจเช่นกันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบกับคุณลักษณะการทำลายล้างเช่นนี้ ความสามารถของหกวงแหวนตัวน้อย สามารถทำให้เปลวไฟที่โหมกระหน่ำของเขาอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องและเติบโตต่อไปได้อย่างไร ดาวแห่งการทำลายล้างเป็นทักษะวิญญาณที่หกของหนานชิวชิว และยังเป็นทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่เธอสามารถทำได้ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับทักษะวิญญาณที่หกของปรมาจารย์วิญญาณธรรมดา หนานชิวชิวใช้พลังวิญญาณมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ทักษะ สำหรับการโจมตีที่อยู่ตรงหน้าเธอ เธอยังบีบอัดพลังวิญญาณของเธอถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะควบแน่นเป็นรูปร่าง วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับดาวแห่งการทำลายล้างคืออย่าให้โดนมันโจมตี เพราะถึงแม้ว่าดาวแห่งการทำลายล้างนี้จะทรงพลังแต่ก็มีปัญหาเช่นกัน นั่นคือมันไม่สามารถล็อกเข้ากับคู่ต่อสู้ได้เมื่อใช้งานสามารถเป็นเที่ยวบินตรงได้เท่านั้น แต่ขนาดของวัวนั้นใหญ่เกินไปและหวังอี้เหิงก็หยิ่งผยองจนไม่มีความคิดที่จะหลบเลี่ยงด้วยวิธีนี้เขาจึงถูกโจมตีโดยตรง ผลของดาวแห่งการทำลายล้างคือการใช้พลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง เพื่อการใช้งานของตนเองเมื่อถึงขีดจำกัดที่สามารถรับได้ บูม เสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นร่างอันใหญ่โตของกระทิงหยุดชั่วคราว และไฟก็ลุกโชนไปทั่วร่างกายแต่มันก็เป็นการปลดปล่อยอย่างแท้จริง เพื่อที่จะทำลายดาวทำลายล้างหวังอี้เหิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเพิ่มพลังวิญญาณของเขา เช่นเดียวกับที่เขาคาดการไว้แม้ว่าดาวทำลายล้างจะครอบงำและเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาออกเหมือนหนอนแมลงวัน ตราบเท่าที่วิญญาณเพียงพอฉีดเข้าไปถึงแม้จะแข็งแกร่งก็ยังระเบิดได้ อย่างไรก็ตามเมื่อดาวทำลายล้างระเบิด มันก็มีพลังมากเกินไป การโจมตีของผู้หญิงสองคนในอากาศเสร็จสิ้นและจากนั้นก็มีเสียงคำรามของมังกรดังขึ้น เทพมังกรลุกขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งและมังกรสีม่วงแวววาวก็กระพือปีกผีเสื้อ โผล่ออกมาจากท้องฟ้าและกระแทกเข้าใส่กระทิงไฟสวรรค์ที่ลุกเป็นไฟ ครั้งนี้ถูกเลือกโดยหัวอีเฮ่าบังเอิญเป็นช่วงเวลาที่ดาวระเบิด และพลังอันทรงพลังแห่งการทำลายล้างทำให้หวังอี้เหิงหยุดนิ่ง เทพมังกรสร้างภาพติดตาขึ้นมาในอากาศเหมือนกับแมลงเม่าที่บินเข้าไปในเปลวไฟและพวกมันก็ชนขึ้นไป ไม่เพียงเท่านั้นลูกบอลควันสีม่วงเข้มยังตามหลังเทพมังกรอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ขอเปลี่ยนจากจิงจือหยานเป็นจิงจือเยียนนะครับ และบินจากไปทักษะวิญญาณที่หกของจิงจือเยียนระเบิดหมอก ผลของมันนั้นคล้ายกับของดาวทำลายล้างเล็กน้อยนั่นคือเมื่อใช้แล้ว พลังวิญญาณที่ส่งออกไปสามารถปรับได้ตามเจตจำนงของปรมาจารย์วิญญาณ ความแตกต่างก็คือระเบิดหมอกนั้นละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าดาว เนื่องจากพลังแห่งการทำลายล้างดาวสามารถใส่พลังวิญญาณได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่จิงจือเยียนซึ่งเป็นยาเม็ดควันสามารถใส่พลังวิญญาณได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้จิงจือเยียนจะมีการจองได้อย่างไร ทันทีที่ผีเสื้อศักดิ์สิทธิ์มังกรสดใสโจมตีกระทิงบ้าแสงสีม่วงก็กลายเป็นสีทอง ท้องฟ้าแยกออกและแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็ตกลงมาจากท้องฟ้า กระทบกับกระทิงไฟที่ลุกโชนบนท้องฟ้าราวกับสายฟ้าสีทองทุกการโจมตีจะทำให้มันอ่อนแอลงเล็กน้อย การทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งชะลอความเร็วในการชาร์จไปข้างหน้าของกระทิง นี่คือไม่ต้องพูดถึงหวังอี้เฮงแม้แต่ทุกคนที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ก็อดไม่ได้ที่จะตกใจกับภาพตรงหน้าพวกเขา ทั้งอูถงมีการจองบางอย่างเกี่ยวกับเทพมังกรสดใสที่เขาเคยเปิดใช้งานมาก่อน เมื่อกี้เขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดของมันหรือไม่ ดูเหมือนว่าพลังของการโจมตีนี้ไม่ใช่สิ่งที่ระดับเจ็ดวงแหวนสามารถทำได้เลยแต่ควรอยู่ในระดับแปดวงแหวน ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรหวังอี้เหิงก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณเช่นกันผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณระดับเก้า ในแง่ของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเองเขาไม่ได้มีความได้เปรียบมากนัก ดังนั้นภายใต้การโจมตีหลายครั้งนี้เขาจึงอาศัยไหสวรรค์ของเขาเองเพื่อต่อต้าน การเต้นรำของเทวดาดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบทำลายล้างสีแดง และดาวแห่งการทำลายล้าง ควบคู่ไปกับการระบาดอย่างเต็มรูปแบบของการเต้นรำเทพเจ้ามังกรในเวลานี้ได้ระงับโมเมนตัมของเขา ช่วงเวลาต่อมาร่างอันใหญ่โตของมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควัน การระเบิดของระเบิดควันทำให้เกิดรอยแตกร้าวต่างจากการทำลายล้างตรงที่มัน สร้างคุณสมบัติการฉีกขาดที่ทรงพลังจากภายนอกสู่ภายในควันก็เหมือนเส้นได้ปะปนปกคลุมแล้วก็สลายไป ควันสีม่วงเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงในเวลาต่อมา จากนั้นทุกคนก็จางหายไป